เสียดายจัดเมื่อกี้ ไม่น่าไปยืนอยู่มุมนั้นเลย
Stuck on the island. But also a good dream too, kinda.
ถ้าขึ้นบ้านเมื่อกี้ก็น่าจะไหวอยู่ มันมีมุมเล่น โดนมันเปิดก่อน
มันก็ไม่เห็นใช่ไหม มันตก
Game on! Teams are dropping. Let's see where they land.
วิคราวนี้เราเป็นกวาง
มันคืออะไร
นั่นคือธงทีมเรา
ทองแล้วมันคืออะไร
เห็นรอบๆไป
ไม่เห็น
แล้วดูซิรอบ
ไม่เห็น ไม่เห็น
มันเป็นธงของแต่ละทีมไง
ไม่เห็น
โอ้ย เนี่ยดูรอบ
เอาให้ชนะนะตานี้ ถ้าไม่ชนะจะลบฟรีไฟทิ้ง
ๆอันนี้เขาไม่ได้ยิง
อะไร
แล้วแกมาลุกหลังเขาแกโดนยิงนะเนี่ย
ไม่โดนหรอกถ้าคนโดดร่มเป็น
อืมโดดร่มเป็นเขาโดดตั้งนานเนี่ย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวค่ะ
คนโหดเขาไม่พูดมาก
จ้ะเพราะคนโหด
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งตานี้ลบเกมทิ้งเลย
จริงหรือเปล่า
ก็รอดู
ไม่ เราขึ้นพง
โอเค เฮ้ย อย่าไปยิงมั่วดิ
คนโหดไม่ใช่หรอ เราจะไปกลัวอะไร
ขึ้นบนดีกว่า
เขาหนีหรอกบ๊ายบาย
One team's gone.
อ๋อจ้ะ
Looks like their flame snuffed out.
ตัวสามตัวเลย
ตรงไหน ตรงไหน
ในแผนที่ไง
ไม่เห็น เอ๊ะ
ดูสิ เออตรงเขาเนี่ย
กี่ตัว กี่ตัว
ตัวนึง เธออีกตัวนึงสองตัวเธอสองตัว อุ้ยมันเข้ามาเขาไม่เห็น ห้ามลบเกมทิ้งนะ
Need equipment.
เก่งมาก เราไหว ไหม เก่งมาก ว้าว โคตรโหดอ่ะ
Need money for items.
ขอบคุณค่ะ คิดว่าจะได้หลบปืนทิ้งซะแหละ
อย่าให้พี่ต้องออกโรงนะน้อง
อืม
พี่ไม่อยากขี้โม้เท่าไหร่
พี่ขี้โม้นะ อืม เธอมีปืนอันนี้ด้วย บวกเธอเล่นไหม
เอ้ยเล่นเล่น แต่อยากเล่นซองใหม่มากกว่า
เล่นทำ แล้วเขาหาให้
Thanks.
แต่พอเจอความรักเนี่ย ตกใจเลย
เดี๋ยวจะพาไปเปิดคลังแสงมา
ไปไหน
เปิดคลังแสง
เห็น
Wow! Full teams back from the ashes.
มาด้วย นี่มีเรดบูให้กินเลย เธอว่าเสื้อเรดบูมันสวยไหมที่มัน collab กับ Free Fire อ่ะ
ไม่รู้
สวยไหม
ขึ้นมาขึ้นมา
ก็อยากได้เขาชอบเรดบู
อะไรคือเรดบูล
เรดบูเครื่องดื่ม
ไม่เข้าใจ
ก็เครื่องดื่มมันชื่อว่าเรดบู
อะไรก็ไม่รู้
เนี่ย ไม่ไหนไม่กินที
ไม่มอไซค์
โอ้ยมอไซค์ขึ้นมอไซค์แล้วตายทุกทีเลย มอไซค์ นั่น ไม่แค่มอไซค์ก็ตาย ฝั่งไหนเนี่ย
รู้สึกมีคน
โอ้ชิต
Skill on cooldown.
ไม่เคยรอดนี่ฮะ เอ้ยข้างหลัง
โอ้ยพี่ อย่าลบเกมทิ้งนะ
โอ้โห2 เม็ดแตก
Team Wipeout.
พระเจ้า โอ้โห เมื่อกี้มันเชื่อปะ มันยิงนัดละ100
ยิงตัวเหรอ
ใช่
บ้าตัวนัดละน้อย
โอ้จะโม้ทำไมล่ะ
ปืนอะไรดิ
โอ้โหพระเจ้า ให้ตายสิ
มันใช้โฟ